สวัสดีครับอยากขายที่นานะครับที่นาตรงนี้หกไร่นะครับที่นาสวยๆนะครับทํานาก็ปีหนึ่งก็สามครั้งได้นะครับปีหนึ่งก็สามครั้งได้นะครับที่นาก็จะมีสองฝั่งคลองนะครับตัวนี้เป็นคลองดินนะครับบอดคลองดินนะครับตรงข้ามไปนี้ จะเป็นต้นแจแล้วก็จะเป็นนาอีกงานหนึ่งครับสองฝั่งนี้ก็รวมทั้งหมดหกไร่นะครับรวมกันทั้งหมดหกไร่ก็จะมีตรงน้ำใช้ตลอดปีนะครับน้ำเรามีสองฝั่งครับเพราว่านานเราเป็นสองฝั่งก็มียูคาลยตัดก็ตัดขายได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้ทำนาอยู่นะครับเพื่อใครอยากได้ที่สวยๆตัวนี้จะเป็นงานเดียวนะครับประมาณสี่ไรนะครับฝั่งนี้ก็สี่ไรนะครับใครชอบทักมานะครับเป็นที่ผมเองครับเจ้าของขายเองไรล,ละแสนห้านะครับผมผมขายไรล,ละแสนห้าครับ สนใจทักมาได้นะครับ